ที่เขาบวชเนี่ยพระตาาคตบอกว่าเขาเห็นว่า,า,า,วาคารวะครับแคบเป็นทางมาหแห่งทุลีบรรพชาเป็นโอกาสว่างการที่จะทําให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสั่งที่ขัดดีแล้วเนี่ยทำได้ยากในเพศาาาเคารวะเขาก็เลยคิดว่าฉะไหนเลยเราจะพึงปรงผมและหนวดครองผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิดนี่คือปัญหาของเขา ังน,นั้นคนที่มาบวชเนี่ยเข้าถึงอาชีพบไรลัยเข้าถึงอาชีพขอทานนะไม่ใช่เป็นคนหนีราชธันมไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรไปปล่อยตัวไปบวชไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภยัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวชแต่เขาเห็นโทษทุกภัยในสังสรารรัตเขาจึงบวชไม่ได้บวชมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ที่ถูกต้องเนี่ยพระองค์ให้ทำสี่อย่างนะพระองค์เปรียบเทียบว่า ถึงแม้เธอจะแบกพ่อแม่ด้วยบาตั้งสองข้างท่านอุจจาระปส,สวะรดเราตลอดทั้งร้อยปีเราดูแลท่านอย่างดีก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนนะเพราะพ่อแม่มีบุญคุณมากหรือว่าเราเนี่ยยกราชะสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนแต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาให้เขาให้พ่อแม่ท่านเนี่ยศรัทธาในตถาคตต้องดึงท่านโน้มน้าวท่านให้ได้นะ ที่สองยังมารดาบิดาผู้ทุศิลให้มีศีลสัมปทานะให้พ่อแม่เนี่ยมีศีลกายดีวาจาดีศีลห้าเป็นพื้นนะอันที่สามยังมารดาบิดานะผู้มีความตระนี่ให้มีจารค่าสัมปทานะท่านมีความตระหที่เหนียวให้ท่านมีจารค่าเสียสละแบ่งปันข้อที่สี่ยังมารดาบิดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ด้วยการให้สี่อย่างเนี่ยชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแกม่มารดาบิดา